เจ้ามนุษย์บอกข้ามาว่าเจ้าจะเลือกอะไร เลือกก่อนนะตัวเลือกนี้ค่อนข้างยากมากเลยให้ฉันคิดดูก่อนสิ การทรยศต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์และไปช่วยเหลือการกระทำที่ชั่วช้าแบบนั้นและตกสู่ความมืดมิดตลอดกาลไม่มีทางหรอกนะรออีกสักหน่อยจนกว่าความคืบหน้าในการเปิดใช้งานมือของเทพเจ้าแห่งความตายจะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกมาซะ โอเคฉันจะบอกแกตอนนี้แหละการเกิดใหม่ของฉันมีอุปสรรคมากมายขนาดนี้เลยเหรอ ฉัน ปฏิเสธ อะไรนะเจ้ามดปวกที่โง่เขลาเพื่อปกป้องแสงที่ไร้สาระเจ้ากล้าปฏิเสธคำเชิญของข้างั้นเหรอมดปวกแล้วทำไมมดตัวเล็กๆก็มีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่และมีชีวิตของพวกมันดังนั้นคนที่มีความคิดในจิตใจแบบฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะฉันจะยอมจำนนต่อศัตรูที่จะฆ่าฉันได้อย่างไรฮ่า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 แกฆ่าไม่ได้นะสิถ้ามีความสามารถจริงก็ฆ่าฉันสิถ้าอย่างนั้นก็ตายไปซะไอ้มดปวกชะตากรรมแบบนี้แค่เริ่มต้นใหม่เท่านั้นแหละเว้ย เศษเสี้ยวแห่งเงาของเทพเจ้าแห่งความตายจะล้ำเส้นกันมากเกินไปแล้วเจ้าคิดจริงๆเหรอว่าวิหารของข้าไม่มีใครอยู่เนอะไมเคิล ไม่ไมเคิลเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถช่วยมันได้จริงเหรอ อาจจะเป็นเขา หัวหน้ากองทัพวิหารแห่งเทพไมเคิลใช่เขาจริงๆด้วยผู้บัญชาการสูงสุดแห่งกองทัพวิหารแห่งเทพเจ้าไมเคิล กลับลงนรกไปซะ เขาเป็นคนต้องสาปและต้องมาเข้าร่วมกับวิหารแห่งความตายของเราในไม่ช้าไมเคิลเมื่อร่างแท้จริงของข้ากลับมาเจ้าและกองทัพของเจ้าจะไม่มีที่ให้วิ่งหนีอีกต่อไป สุดยอดพลังของผู้บัญชาการสูงสุดแห่งวิหารแห่งเทพเจ้าการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวทำให้เงาของเทพแห่งความตายหายไปได้เลย วิหารเป็นแกนหลักของค่ายเทพเจ้าซึ่งเป็นหนึ่งในสองกำลังหลักในโลกของเกมวันสิ้นโลกกองทัพเทพเจ้ายังเป็นกองกำลังต่อสู้อันทรงเกียรติในวิหารอีกด้วย วิหารแห่งความตายเป็นศูนย์กลางของความชั่วร้ายฉันเปิดใช้งานกระดูกมือของเทพเจ้าแห่งความตายไม่เพียงแต่ดึงดูดเงาของเทพเจ้าแห่งความตายเท่านั้นแต่ยังนำผู้บัญชาการสูงสุดกองทัพเทพมาที่นี่ด้วยสินะ นักรบหนุ่มเจ้าถูกเลือกแล้วฮะ ร่างกายของฉันเคลื่อนไหวได้แล้วสสวัสดีฉันจะพูดคำทักทายแบบนี้ได้อย่างไรฉันไม่เคยติดต่อกับ เอ็น พี ซี ระดับนี้ในชาติที่แล้วเลยกระดูกมือของเทพเจ้าแห่งความตายถูกเปิดใช้งานแล้วจริงๆสิ่งนี้ไม่ควรเปิดเผยต่อหน้าไมเคิล นักรบสิ่งที่เจ้าเลือกควรได้รับคำชื่นชมจากวิหาร หากเจ้าทำการทดสอบของข้าได้สำเร็จข้าจะมอบตำแหน่งนักเวทแห่งวิหารเทพเจ้าให้กับเจ้าภารกิจระดับตำนานการประเมินของไมเคิลสังหาร monster ที่ถูกปีศาจเข้าสิงเลเวลสิบขึ้นไป หนึ่งหมื่น ตัวสังหารเทพทำลายล้างชื่อออฟฟิศสังหารยักษ์ที่ถูกปีศาจกัดกร่อนจากนั้นเปิดใช้งานการทดสอบของมิคาเอลครั้งที่สอง มิคาเอลหรือว่าไมเคิลคนคนเดียวกันนะครับ นักเวทแห่งวิหารเทพเจ้าเจ๋งขนาดไหนกันนะแม้ว่าจะไปถึงเลเวลหนึ่งร้อยกองกำลังหลักก็จะสวมสายยานี้และเมื่อได้รับสายยานี้เท่านั้นที่จะสามารถรับภารกิจที่ซ่อนอยู่ในวิหารได้ ท่านมิคาเอลผมยินดีที่จะยอมรับภารกิจของคุณนะดีมากนักรบเอ๋ยนี่คือของที่ข้าได้รับจากปีศาจและข้าขอมอบมันให้กับเจ้าข้าหวังว่าเจ้าจะทำการทดสอบของข้าได้สำเร็จและหวังว่าจะได้พบกับเจ้าในวิหารอีกครั้ง นี่มัน รายละเอียดอุปกรณ์สร้อยคอมังกรปีศาจไม่บริสุทธิ์คุณภาพไม่ทราบระดับไม่มีคุณสมบัติไม่มีคำแนะนำตำนานเล่าว่าสร้อยคอที่ทำจากกระดูกของมังกรชั่วร้ายแต่ละส่วนทำจากกระดูกมังกร ข้าขอให้เจ้าแข็งแกร่งมากขึ้นบนเส้นทางของเจ้า แสงสว่างแห่งวันสิ้นโลก สร้อยคอมังกรชั่วร้ายชุดเกราะมังกรชั่วร้ายในตำนานอันโด่งดังฉันดูแล้วในบรรดาผู้เล่นระดับท็อปในชีวิตที่ผ่านมามีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นเจ้าของชุดเกราะนี้และเขาก็อยู่ยงคงกระพันดังเทพเจ้าเลย ฉันได้สร้อยคอนี้มาแล้ว ฮ่าฮ่าฉันนี่มันโชคดีอะไรขนาดนี้ถ้าฉันสามารถชำระล้างมันให้เป็นระดับตำนานได้สำเร็จเลยก็การเกิดใหม่ในครั้งนี้ก็คุ้มค่าเมื่อมีสร้อยคอนี้แล้วก็หมายความว่าส่วนอื่นของชุดเกราะในอนาคตก็จะเป็นของฉันด้วยเหมือนกันถ้าอย่างนั้นฉันคนนี้ก็จะกลายเป็นคนที่อยู่ในระดับตำนานสินะโอ้ฉันไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะเจออะไรแบบนี้ก่อนอื่นให้ฉันดูก่อนว่ากระดูกมือของเทพเจ้าแห่งความตายที่กำลังตอบสนองนี่คืออะไรมันทำให้ฉันมีบทบาทอื่นหรือเปล่าเปิดใช้งานมือของเทพเจ้าแห่งความตายสำเร็จและได้รับคะแนน หนึ่งพัน คะแนน เปิดใช้งานมือของเทพเจ้าแห่งความตายได้สำเร็จและได้รับทักษะพิเศษมือของเทพเจ้าแห่งความตายมือแห่งความตายเลเวลหนึ่งรายละเอียดอุปกรณ์กระดูกมือของเทพเจ้าแห่งความตายคุณภาพไม่ทราบเลเวลเก้าคุณสมบัติมือแห่งความตายคำอธิบาย เมื่อคุณจ้องมองเข้าไปในหุบเหวหุบเหวก็จะจ้องกลับมาที่คุณมือของเทพเจ้าแห่งความตายเลเวลหนึ่งความเสียหายของทักษะนี้ทั้งหมดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถซ้อนทับกับเอฟเฟกต์การโจมตี critical ได้คำอธิบายไม่สามารถใช้ได้ทันทีเอฟเฟกต์คงอยู่หนึ่งนาทีเวลา cooldown คือสามสิบนาทีคำเตือนเอฟเฟกต์ทักษะสามารถเพิ่มได้โดยการอัปเกรดระดับทักษะเท่านั้นความเสียหายของทักษะทั้งหมดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังสามารถซ้อนทับกันได้อีกด้วยไม่ได้หมายความว่าตราบใดที่ฉันใช้ทักษะนี้การโจมตีทั้งหมดภายในหนึ่งนาทีจะสร้างความเสียหายเป็นสองเท่าและการโจมตีแบบ critical จะสร้างความเสียหายเป็นสี่เท่ายิ่งไปกว่านั้นโดยปกติแล้วในเกมวันสิ้นโลกเฉพาะทักษะพิเศษหลังจากเลเวลหนึ่งร้อยขึ้นไปเท่านั้นจึงสามารถเพิ่มเลเวลได้ ได้รับเลือกฉันคู่ควรกับการกลับชาติมาเกิดในฐานะมนุษย์ระบบไม่หลอกลวงฉันจริงๆ ตรวจสอบเงื่อนไขการอัปเกรดระดับต่อไปมือแห่งความตายเลเวลสองว่าค่าประสบการณ์ที่ต้องการห้าล้านห้าล้านค่าประสบการณ์ฉันต้องใช้คะแนนประสบการณ์ตั้งสี่แสนคะแนนเพื่ออัปเกรดจากเลเวลเก้าเป็นเลเวลสิบแต่แกต้องการห้าล้านจริงๆเหรอนี่แกจะผ่านกันมากเกินไปแล้ว เฮ้ยไม่ว่ายังไงก็ตามหีบสมบัติของเทพเจ้าต้นไม้ไม่ถูกเปิดเลยมาดูกันว่ารางวัลคืออะไรต้องอัปเกรดเป็นเลเวลสิบเร็วที่สุดได้รับอุปกรณ์ใหม่และต้องได้รับไอเทมใหม่ให้เร็วที่สุดเหมือนกันการสังหารเทพเจ้าต้นไม้เป็นคนแรกของโลกได้ทำสำเร็จแล้ว